สงครามโลกครั้งที่ 1 พ.ศ. 1914 ถึง 1918 เป็นสงครามที่เริ่มขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม ค.ศ. 1914 และสิ้นสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน ค.ศ. 1918 เกิดจากความขัดแย้งของประเทศในทวีปยุโรปและลุกลามไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลกมากกว่า 30 ประเทศ สร้างความเสียหายให้แก่มนุษยชาติอย่างกว้างขวาง จึงเรียกสงครามโลกครั้งนี้อย่างหนึ่งว่า มหาสงคราม
เมื่อวันที่ 24 มิถุนา 2457 อาร์ชดยุคฟรานซิส เฟอร์ดินานด์ มงกุฎราชกุมารแห่งราชบัลลังก์ออสเตรีย และพระราชาถูกชาวเซอร์เบียลอบปลงพระชนม์ เป็นชนวนเหตุให้ออสเตรียประกาศสงครามกับเซอร์เบียในวันที่ 28 กรกฎาคม 2457 ต่อมาเป็นประเทศที่เป็นพันธมิตรของทั้งสองฝ่ายต่างหนุนหลังฝ่ายของตน และประกาศสงครามซึ่งกันและกัน ในวันที่ 1 สิงหา 2457 โดยฝ่ายเยอรมนีประกอบด้วยออสเตรีย-ฮังการี บัลแกเรีย และตุรกี ส่วนฝั่งสัมพันธมิตรประกอบด้วยรัสเซีย อังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และอีก 25 ประเทศ
สงครามขยายออกเป็นสามฝ่าย คือฝ่ายมหาอำนาจพันธมิตร มีอังกฤษ ฝรั่งเศส สหภาพโซเวียต เซอร์เบีย เบลเยียม รวมทั้งอิตาลี ที่เปลี่ยนใจเข้ากับฝ่ายมหาอำนาจพันธมิตร เพราะต้องการที่จะผนวกดินแดนของออสเตรีย-ฮังการีที่มีชาวอิตาลีอาศัยอยู่จำนวนมาก และชาติอื่นๆ รวมทั้งญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกา ที่เมื่อเริ่มสงครามประกาศนโยบายต่างประเทศแบบเป็นกลาง จนกระทั่งเมื่อ ค.ศ. 1917 จึงเข้าข้างฝ่ายมหาอำนาจพันธมิตร และอีกฝ่ายคือฝ่ายมหาอำนาจกลาง ที่มีเยอรมนี ออสเตรเลีย
การเข้าร่วมสงครามของชาติอื่น สหภาพโซเวียตในฐานะผู้พิทักษ์ชาวสลาฟก็ระดมพลเพื่อเตรียมช่วยเหลือเซอร์เบียทำสงครามกับออสเตรียฮังการี ซึ่งเป็นพันธมิตรกับเยอรมนี ทางฝรั่งเศสก็ปฏิเสธที่จะวางตนเป็นกลาง เยอรมนีจึงประกาศสงครามกับสหภาพโซเวียต และประกาศสงครามกับฝรั่งเศส และก็ได้ส่งกองทัพบุกเบลเยียมซึ่งเป็นประเทศที่ได้รับประกันความเป็นกลางทันที เพื่อบุกฝรั่งเศสตามแผนชไลเฟิน อังกฤษจึงประกาศสงครามต่อเยอรมนีเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ค.ศ. 1914 สงครามระหว่างออสเตรียฮังการีและเซอร์เบียจึงได้ขยายตัวเป็นสงครามโลกครั้งที่ 1 ค่ะ
การยุติของสงคราม ฝ่ายเยอรมนีติดต่อฝ่ายสัมพันธมิตรเพื่อขอเจรจาสงบศึก โดยมีการลงนามในสัญญาที่เมืองคองเปีย ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2461 กองทหารอาสาของไทยได้รับเกียรติเข้าร่วมพิธีสวนสนามเพื่อฉลองชัยชนะที่ประเทศฝรั่งเศส เบลเยียม และอังกฤษ เมื่อเหล่าทหารอาสาเดินทางมากลับสู่ มาตุภูมิ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จไปต้อนรับด้วยพระองค์เอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าผูกเครื่องราชอิสริยยศอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี พระราชทานแก่ธงชัยเฉลิมพล และพระราชทานเครื่องราช อิสริยาภรณ์แก่ทหารอาสา นอกจากนี้ยังทรงโปรดเกล้าให้สร้างอนุสาวรีย์ทหารอาสาเพื่อบรรจุ
ผลของสงครามโลกครั้งที่ 1 1. เกิดความเสียหายด้านชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมหาศาล 2. เกิดความเปลี่ยนแปลงทางด้านมหาอำนาจในยุโรป 3. เกิดประเทศใหม่ เช่น ประเทศออสเตรเลีย ฟินแลนด์ เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย แอลเบเนีย เป็นต้น 4. เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศต่างๆ 5. ประเทศผู้แพ้สงครามเมื่อถูกลงโทษด้วยการเสียดินแดน 6. ประเทศทั้งหลายตระหนักถึงความหายนะของสงครามและพยายามที่จะหาทางไม่ให้เกิดสงครามอีก